รายชื่อ 14 สาวลุยตุรกี บรรยากาศก่อนเดินทาง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สาวไทยบินสู่ตุรกี ลุยศึก vnl ในรอบสุดท้ายนะครับ วันที่ 10 กรกฎาคม เวลา 20:30 น.นะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็ได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สู่กรุงอังคาราประเทศตุรกีนะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ในรอบสุดท้าย ทัพสาวไทยจบอันดับที่ 8 นะครับ ในการแข่งขันรอบแรก จากผลงาน 12 นัดนะครับ ชนะ 5 แพ้ 7 มี 15 คะแนน ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิด้วยสายการบินกิสแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ TK 69 นะครับเวลา 23 นาฬิกาไปถึงอิสตันบูล ประเทศตุรกีนะครับ เวลา 5:15 น.ของวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ตามเวลาของท้องถิ่นนะครับ และต่อด้วยเครื่องนะครับ เที่ยวบินที่ TK 2118 นะครับ เวลา 7 นาฬิกาถึงเมืองอังคาราประเทศตุรกีเวลา 8 นาฬิกานะครับ ตามเวลาท้องถิ่น เดี๋ยวเราไปเช็ครายชื่อนะครับ 14 นักตบนะครับ 1. พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมนะครับ 2. สิริมามานกิจนะครับ 3. ปิยนุชแป้นน้อย 4. สุภัตราไพโรจน์ 5. หัตถยาบำรุงสุข 6. จนัดพรบรรดาศักดิ์ 7. แก้วกัลยากมุลทลา 8. ทิชายาบุญเลิศ 9. อัชราพรคงยศ 10. ชัชชุออนโมกศรี 11. สุทัศตาเชื้อวู่หลิม 12. ศศิภาพรจันทวิสูตร 13. พิมพิชยากกลำ และ 14 ธนชาสุขสดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนะครับ ต้องดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ รายชื่อ แต่ว่า รายชื่อที่ล่าสุดนะครับ 14 รายชื่อก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้นะครับทิชายาบุญเลิศนะครับ ก็จะมาเล่นตำแหน่ง MB นะครับ ต้องมารอดูผลงานของน้องกันนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ